สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่อจูเลียนะคะ
พี่ชื่อโมจินะคะ
พี่ชมินนะคะ
วันนี้พวกเราทั้ง สาม คนนะคะ ก็จะมาตอบคำถามแล้วก็ไขข้อข้องใจเกี่ยวกับคณะพยาบาลศาสตร์มรังสิตของเรานะคะ
ค่ะคำถามแรกนะคะพี่โมจิอยากทราบว่าจุดเด่นของคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะมีอะไรบ้างเหรอ
ค่ะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าคณะของเราเนี่ยเป็นคณะที่มีคุณภาพค่ะ และยังได้ผ่านการรับรองจากสภาการพยาบาลนะคะ ทุกหลักสูตรเลยค่ะ และยังจะเน้นการใช้เทคโนโลยีนะคะ เพื่อเสริมความทันสมัยค่ะ คณะเรานะคะจะมีการแจก iPad ค่ะ เพื่อให้นักศึกษานะคะได้ใช้ในการเรียน การสอบ และการนำเสนองานค่ะ ยังมีการพัฒนาค่ะ ไปในภาษาที่ สาม เช่น ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาญี่ปุ่นค่ะ คณะพยาบาลศาสตร์ของเรานะคะ ยังมีการ connection กับเพื่อนที่เป็นสายวิทย์สุขภาพด้วยกันอีก สิบ คณะค่ะ และในบางวิชานะคะ เรายังมีการเรียนการสอนร่วมกับเพื่อนอีก สิบ คณะค่ะ บรรยากาศในห้องนะคะ จะ relax ไม่ตึงเครียดค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนนะคะ ก็ยังมีความทันสมัยค่ะ เช่นในคณะพยาบาลศาสตร์นะคะ ยังมีหุ่นยนต์คนไข้ค่ะ ที่ทันสมัยมากๆ และสามารถใช้งานได้จริงด้วยค่ะ ในคณะของเรามีสาขาอะไรบ้างเหรอคะ ต้องเรียนกี่ปีเหรอคะ
ค่ะสำหรับคณะพยาบาลศาสตร์ของเรานะคะแล้วก็จะมีหลักสูตรปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทนะคะในส่วนของหลักสูตรปริญญาตรีนะคะจะมีสองหลักสูตรด้วยกันนะคะหลักสูตรแรกนะคะก็คือพยาบาลศาสตร์บัณฑิตนะคะสำหรับน้องๆม หกทุกคนนะคะที่จะจบมานะคะทุกสายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นวิทย์คณิตหรือว่าศิลป์ภาษานะคะเรียนสี่ปีค่ะหลักสูตรที่สองนะคะก็คือหลักสูตรสำหรับผู้ที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีมาก่อนแล้วนะคะหลักสูตรนี้เรียนสองปีครึ่งค่ะ ในส่วนของปริญญาโทนะคะเรานะคะก็จะมีสาขาการพยาบาลผู้ใหญ่นะคะนอกจากนี้นะคะเรายังจะมีหลักสูตรนะคะประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลนะคะเรียนหนึ่งปีค่ะแล้วเรานะคะก็จะมีหลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทางนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมแล้วก็การพยาบาลผู้ป่วยวิกฤตค่ะ ในส่วนของคณะพยาบาลศาสตร์เราสอบเข้ายากไหมคะแล้วก็ถ้าสมมติเราจะเข้าเนี่ยมีการกำหนดเกรดเฉลี่ยหรือเปล่าคะ
ค่ะทางคณะของเรานะคะไม่มีการสอบเข้านะคะแต่ว่าจะใช้เป็นการยื่นเกรดเฉลี่ยแล้วก็ผลคะแนนสอบ โอ เน็ต แกด แพท หรือว่า ที แกด ที แพท A Level นะคะเป็นการพิจารณาแทนนะคะส่วนเกรดเฉลี่ยนะคะที่คณะเราใช้ก็จะไม่ต่ำกว่า สองจุดห้า ค่ะ
ในส่วนของคณะเรามีการสอบสัมภาษณ์ก่อนเข้าเรียนไหมคะ
ค่ะทางคณะของเรานะคะมีการสอบสัมภาษณ์ก่อนเข้าเรียนค่ะแล้วก็การสัมภาษณ์นี้นะคะจะสัมภาษณ์โดยคณะอาจารย์ของพยาบาลศาสตร์เองค่ะแล้วก็ในการสัมภาษณ์นี้นะคะจะใช้ portfolio เป็นการพิจารณาด้วยค่ะทางคณะของเรานะคะจะเป็นการสอบรอบรับตรงเข้าทางมหาวิทยาลัยโด ยตรงเลยค่ะ แล้วก็มีรอบ Admission ด้วยค่ะ ค่ะพี่โมจิคะทางคณะพยาบาลศาสตร์ของเราเนี่ยค่ะสามารถกู้เรียนอะไรได้ไหม
ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าคณะพยาบาลศาสตร์เนี่ยสามารถมีบริการให้กู้ยืมกยศค่ะ โดยสามารถกู้ยืมได้ถึงสี่ปีเลย และเราจะให้การกู้เนี่ยปีละ เก้าหมื่น บาทเลยค่ะ
ค่ะแล้วทางคณะเนี่ยมีทุนอะไรให้บ้างบ้างไหมคะ
ทางคณะนะคะจะจัดหาทุนค่ะจากโรงพยาบาลต่างๆ ทั้งโรงพยาบาลรัฐและโรงพยาบาลเอกชนค่ะ ซึ่งเงื่อนไขในแต่ละปีนะคะ เราสามารถติดตามได้จากอาจารย์ของคณะเราเลยค่ะ
สำหรับคณะเราเรียนยากไหมคะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะเป็นน้องปีหนึ่งค่ะหลักสูตรใหม่ก็จะมีการเรียนทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติค่ะมีการปฏิบัติในห้องแลบปฏิบัติลงชุมชนแล้วก็ปฏิบัติการตามสถานบริการพยาบาลต่างๆนะคะก็ทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติก็มีความยากง่ายพอๆกันค่ะก็สามารถเรียนได้ค่ะแล้วสำหรับพี่ปีสองเองล่ะคะเป็นไงบ้าง
ค่ะสำหรับพี่ปีสองนะคะก็จะมีทั้งเรียนทฤษฎีแล้วก็เรียนปฏิบัติในห้องแลบนะคะแต่ว่าตอนนี้พี่ปีสองนะคะกำลังขึ้นฝึกที่หอผู้ป่วยอยู่นะคะก็เรียกได้ว่ามีความยากง่ายต่างกันไปนะคะแต่ว่าเรานะคะมีทีมคณาจารย์นะคะรวมถึงเพื่อนๆนะคะคอย support เราอยู่ตลอดนะคะเชื่อว่าเมื่อน้องๆก้าวเข้าสู่สายวิชาชีพนะคะก็จะสามารถผ่านไปได้อย่างแน่นอนค่ะ
ถ้าเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถทำอาชีพอะไรได้บ้างเหรอคะ
ค่ะสำหรับสายอาชีพของเรานะคะเมื่อจบมาแล้วนะคะก็อาจจะทำงานในสถานประกอบการนะคะเป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะหรือสำหรับใครนะคะที่เรียนปริญญาโทนะคะเมื่อจบแล้วนะคะก็อาจจะเป็นอาจารย์ในคณะพยาบาลก็ได้นะคะนอกจากนี้นะคะเราอาจจะประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวนะคะที่เกี่ยวข้องกับสายงานของเรานะคะโดยไปขออนุญาตกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะอาจจะเปิดเป็นเนอร์เซอรี่นะคะหรือว่าอาจจะดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุตามบ้านได้ค่ะ
สามารถทำได้หลากหลายอาชีพมากๆเลยค่ะ แล้วอย่างนี้เนี่ยจะได้เงินเดือนประมาณละเท่าไหร่เหรอคะ
จากที่สอบถามรุ่นพี่มานะคะเงินเดือนนะคะจะสตาร์ทอยู่ที่ สามหมื่นถึงห้าหมื่น บาทนะคะในส่วนนี้นะคะจะขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะคะและอาจจะไปรับอาชีพเสริมนะคะจากงานหลักของเรานะคะก็เรียกได้ว่าเราสามารถต่อยอดไปได้เรื่อยๆนะคะสำหรับสายอาชีพเราค่ะในส่วนของคณะเรามีฝึกงานที่ต่างประเทศบ้างไหมคะ
คณะของเรานะคะมีการแลกเปลี่ยนค่ะ โดยจะไปที่ประเทศสวีเดนและประเทศฟินแลนด์นะคะ โดยจะไปแลกเปลี่ยนค่ะในเทอมสุดท้ายของการสำเร็จการศึกษาปีที่สี่ค่ะ ระยะเวลาที่ใช้นะคะก็คือ สองถึงสาม เดือนค่ะ แล้วชีวิตระหว่างเรียนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเหรอคะ ขอถามพี่ปีสองก่อนค่ะ
สำหรับพี่นะคะก็เรียกว่าชีวิตระหว่างเรียนนะคะบางคนนะคะก็อาจจะอยู่ไกลบ้านนะคะทำให้คิดถึงคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะคะแต่ว่าเมื่อเราก้าวเข้ามาแล้วนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของพี่รหัสนะคะเรียกว่าเรามีปัญหาอะไรเราสามารถสอบถามรุ่นพี่ได้นะคะรวมถึงมีคณะครูอาจารย์นะคะที่คอยให้การ support เราอยู่เสมอนะคะพี่เชื่อนะคะว่าเมื่อน้องๆก้าวเข้ามาสู่ใน คณะพยาบาลของเรานะคะ น้องๆจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวค่ะ เพราะว่ามีทั้งอาจารย์และก็รุ่นพี่รวมถึงเพื่อนๆคอย support ค่ะ และในส่วนของน้องๆปีหนึ่งล่ะคะเพิ่งก้าวเข้ามาสามารถปรับตัวได้หรือยังคะ
เริ่มแรกก็อาจจะยังปรับตัวไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าเมื่ออยู่ได้สักหนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ก็ได้มีเพื่อนๆ ได้พูดคุยกับเพื่อนๆต่างๆนะคะ แล้วก็รุ่นพี่คณะอาจารย์ก็ทำให้สบายใจมากขึ้น แล้วก็สามารถปรับตัวได้ง่ายขึ้นในการเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้ค่ะ
แล้วสำหรับค่าเทอมเนี่ยสามารถดูได้ที่ไหนเหรอคะ
ค่ะสำหรับค่าเทอมนะคะ ก็น้องๆสามารถดูได้ที่ลิงก์ตรงนี้เลยนะคะ พี่ๆจะใส่ ลิงก์เอาไว้ให้น้องๆดูรายละเอียดเกี่ยวกับค่าเทอมของเรานะคะ แล้วก็ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ อยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะคะ จะมีคณะอาจารย์พี่ๆนะคะ มาคอยตอบนะคะ หรือว่าน้องๆอาจจะถามไปที่เพจทางคณะพยาบาลหรือว่าเพจทางมหาวิทยาลัยรังสิตโดยตรงได้เลยค่ะ
ส่วนสุดท้ายนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่มีคำถามนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ จะคอยมีพี่ๆทีมงานและอาจารย์มาช่วยตอบนะคะ
อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของคณะพยาบาลที่มรังสิตกันนะคะ
แล้วเจอกันนะคะ
เจอกันนะคะ